มาดูต่อนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 28 นะEP ที่ 28 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับให้เราเนี่ยท่องอาขยานด้วยนะครับ อย่าลืมงานของเราคือท่องอาขยานนะครับ จะเปิดวันไหนก็สุดแล้วแต่แหละนะครับ จะเป็น 1 สิงหาหรือจะขยับไปอีกหรือไม่อย่างไรต้องรอติดตาม แต่ว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บเราจะสอบท่องอาขยานทันทีนะครับ แล้วก็ฝากถึง บรรดานะครับที่ยังไม่ได้ทำแบบประเมินความสามารถทางวิชาการวิชาภาษาไทยน้องเมลยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะลูกนะทำแล้วยังนะครับใครที่ยังไม่ไปทำแบบประเมินทีนะครับฝากด้วยไปทำให้เสร็จสิ้นด้วยนะครับระบบจะปิดภายในวันนี้ตอนเวลาเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นแล้วไปทำให้เรียบร้อยด้วยนะครับข้อสอบไม่ใหญ่เรียกว่าข้อสอบเนาะเรียกว่าเป็นแบบประเมินดีกว่าแบบประเมินเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับไม่ได้ยากไม่ได้ก็คือไม่ได้ยากเกินไม่ได้ง่ายเกินก็คือเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนี่แหละนะครับลองไปทำดูนะครับ โอเคนะมาดูกันต่อนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะครับมาเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ฝ่ายผีเสื้อสมุทรไม่หยุดหย่อน ครั้นลุยอ่อนอุตส่าห์ว่ายสายกระสินกำลังน้อยถอยถดด้วยอดกินเจียนจะสิ้นชีวาในสาคร ได้3 วันทันผัวกับลูกน้อยเห็นเลื่อนลอยลิบลิบยิ่งถีบถอนกระโจมโจรโผนโผชโลธรคลื่นกระชอนฉาดฉานสถานมา ขีดเส้นใต้คำศัพท์ยากนะครับ คำศัพท์ยากคำศัพท์แรกนะครับก็คือบาทที่1วรรคหลังคำว่ากระสิน คำว่ากระสินแปลว่าอะไร กระสินนะครับแปลว่าสายน้ำลูก บาทที่1วรรคหลังนะครับกระสินแปลว่าสายน้ำนะครับ ต่อมานะครับต่อมา บาทที่2วรรคหลังนะครับ บาทที่2วรรคหลังนะครับชีวาชีวานะครับเคยบอกไปแล้วเนาะชีวาแปลว่าอะไรลูกชีวา ชีวาแปลว่าอะไรง่ายๆเลยชีวาแปลว่า ชีวาแปลว่าอะไรลูก ชีวาแปลว่าชีวิตนั่นเองชีวาชีวังชีวิตเนี่ยคำสามคำนี้มีความหมายอย่างเดียวกันก็คือแปลว่าชีวิตหรือการมีลมหายใจอยู่ประมาณนี้นะครับต่อมาอีกคำหนึ่งในบาทที่2วรรคหลังนะครับสาครสาครแปลว่า สาครแปลว่าอะไร สาครแปลว่าอะไรลูกน้องนายสาครแปลว่าอะไรลูก ลองเดาดูซิน้องนาย
สาครแปลว่า
เจียนจะสิ้นชีวาในสาครตอนนี้เขากำลังอยู่ในที่ไหนอยู่ล่ะ
กลางมหาสมุทรครับ
ถูกต้องนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงสาครแปลว่าแม่น้ำบวกบวกน้องนาย สาครแปลว่าแม่น้ำหรือสายน้ำหรือแปลจะแปลว่ามหาสมุทร ก็แปลได้นะครับแต่ว่าน่าจะหนักไปทางแม่น้ำอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นสายน้ำมากกว่านะครับประมาณนี้เนาะได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับ เดี๋ยวนะ ขีดเส้นใต้นะครับบาทที่4วรรคหน้านะครับกระโจมโจร นะครับกระโจมโจรถ้าในหนังสือของนักเรียนในหน้าที่65มันจะเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับกระโจมโจรแปลว่าการโถม เข้าใจไหมการโถมเอาไม่ใช่เดี๋ยวเราจะตกใจฉันนะครับกระโจมโจรแปลว่าการโถมหรือการพุ่งเข้าใส่แบบเต็มกำลัง เข้าใจไหมแบบเหมือนกับแบบอุกกาบาตกำลังกระโจมโจรมายัง โลกได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมพุ่งมาปุ๊บอย่างนี้เลยได้ไหมน้องเมลชอบกระโจมโจรไหมลูก ชอบเมลบอกว่าผมชอบครับ กระโจมโจรนะครับแปลว่าการโถมเข้าไปหรือว่าการพุ่งเข้าใส่อย่างเต็มกำลังนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วก็อีกคำหนึ่งละกันนะครับ บาทที่4วรรคหน้าเช่นเดียวกันคำว่าชโลธรนะครับชโลธรแปลว่าอะไรชโลธรก็มีความหมายเดียวกันเลยกับคำว่าสาครแล้วก็กระแสสินก็คือแปลว่าแม่น้ำหรือสายน้ำหรือแปลว่ามหาสมุทรประมาณนั้น โอเคนะครับตรงนี้เนาะเราเรียนกับบทที่ว่าท่านสุนทรภู่แต่งเนี่ยจะมีข้อดีที่มากๆอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำไวยพจน์เนี่ยไปด้วยนะครับตรงนี้เนาะ โอเคไหม โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรต่อนะครับเขาบอกว่า ฝ่ายผีเสื้อสมุทรนะครับก็ยังรีบตามอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับแม้ว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยจะเหนื่อยอ่อนล้าลงไปบ้างเพราะเนื่องจากว่าต่อให้ได้กินมาแล้วบ้างแต่ก็รู้อยู่อ่ะนางยักษ์อ่ะเธอยักษ์อ่ะต้องกินแบบมหาศาลเหมือนกันน่ะเข้าใจไหมถึงจะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาได้อันนี้เนี่ยก็คือออกตามหัวสามีกับลูกเนี่ยหลายวันก็คือแบบเหนื่อยล้าไปบ้างนู่นนี่นั่นแทบจะเจียนตายกลางมหาสมุทรคือไม่ใช่แค่ว่าฝ่ายพระอภัยมณีกับ family เงือกอย่างเดียวที่จะเจียนตายเพราะว่าว่ายน้ำหนีแต่ฝ่ายของนางยักษ์ก็ที่ตามหาก็คือทำไมก็แทบจะเจียนตายเหมือนกันด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ด้วยความที่รักลูกรักสามีตัวเองอยากจะตามกลับมานู่นนี่นั่นก็ต้องแบบแข็งใจในการตามต่อเพื่อให้ทันผ่านไปเวลาถึง3วันนะครับ ก็ใกล้จะตามทันแล้วนะครับจึงกระโจนเข้าไปหาจนคลื่นเนี่ยกระชอน คือถ้าเราเนี่ยนะครับไป search นะครับใน YouTube นะครับเกี่ยวกับว่าแบบพระอภัยมณีที่เป็นฉบับที่เขาแบบทำเป็นแบบละครทำเป็นแบบอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะเราก็จะเห็นว่า ฉากที่ว่านางยักษ์เนี่ยตามหาเนี่ยนอกเหนือจากที่นางยักษ์เนี่ยจะใช้มือจะใช้เท้าใช้มือเนี่ยกวาดแกว่งน้ำให้แยกจากกันเพื่อตามหาลูกหาผัวแล้วเนี่ยนอกจากนั้นนะครับก็ยังทำไมยังแบบประมาณว่ามีการกระโจนตัวเองอ่ะกระโจนเข้าไปในน้ำอีกนะครับเพื่อแบบประมาณว่าจะได้แบบว่าย่นระยะเวลาแล้วก็ทำให้แบบตามหาได้รวดเร็วยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับโอเคนะ โอเคไหมลูกเปิดต่อนะครับ เปิดต่อนะ วันนี้เนี่ยเราเห็นไหมวันนี้คุณครูพาพี่ฉลามมาเรียนกับเราด้วย พี่ฉลามอยู่ตรงนี้เห็นไหมอัญชันเห็นไหมพี่ฉลาม อัญชันเห็นพี่ฉลามครูไหม เห็นไหมน่ารัก วันนี้พาพี่ฉลามกับน้องกระต่ายเนาะกระต่ายอยู่ไหนอ๋อกระต่ายอยู่นี่นะครับมาเรียนด้วยวันนี้ โอเคนะครับน้องเมลกระตุกหนวดให้หน่อย5 ที โอเคครบ <laughs> มาดูต่อนะครับต่อไปนะครับเขาก็เลยบอกไปว่าฝ่ายเงือกน้ำกำลังก็สิ้นสุดครั้นจะหยุดยักษ์ไล่ใกล้หนักหนาใกล้นักหนานะครับเรียกลูกสาวคราวนี้พ่อจะมรณา เจ้าช่วยพาภูวนัยไปให้พ้น นางเงือกน้อยสร้อยเศร้าเข้ามาผลัด แบกกษัตริย์ไหว้เสือกสะเหลือกสลนกำลังสาวคราวด่วนด้วยจวนจน ออกกลางชนโบกหางผางผางไป อย่างที่เรารู้นะครับว่าตอนที่หนีมานะครับก็หนีมาเป็นแบบ Family เงือกโดยที่พระอภัยมณีเนี่ยจะขี่หลังพ่อเฒ่าเงือกและสินสมุทรจะขี่หลังแม่เฒ่าเงือกส่วนตัวของลูกสาวก็คือนางเงือกนั้นจะว่ายน้ำเพื่อดูทางให้อะไรประมาณนี้แต่เมื่อถึงในระยะเวลาที่ นางผีเสื้อสมุทรจะว่ายน้ำตามมาทันแล้วเนี่ยแน่นอนว่าฝ่าย Family เงือกก็คือพ่อเฒ่าเงือกและแม่เฒ่าเงือกเนี่ยก็เลยแบบคิดได้แล้วว่าด้วยความกำลังเราเนี่ยก็แก่ชรามากแล้วก็คงจะว่ายต่อเนี่ยก็คงจะไม่ได้แบบมีแรงที่จะพาไปให้ทันแล้วก็เลยแบบบอกกับลูกสาวไปว่าเจ้าเนี่ยจงพาพระอภัยมณีเนี่ยแบกหลังไปแล้วก็หนีต่อไปเนี่ยแทนพ่อกับแม่ด้วยตรงนี้นะประมาณนี้ใช่ไหมทำไมเหลือแค่พระอภัยมณีอย่างเดียวจำได้ไหมเพราะพระอภัยมณีหันไปพูดกับสินสมุทรไว้แล้วใช่ไหมว่า ให้หนีกลับไปเถอะถ้าแม่เจ้ากลับมาถ้าแม่เจ้าตามมาก็ให้หนีก็ให้ กลับไปกับแม่เจ้าเจ้าจะได้ไม่ต้องเป็นอันตรายประมาณนี้แต่สินสมุทรกลัวไหมไม่กลัวสินสมุทรกลับบอกว่าไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวถ้าแม่ตามมาตัวของลูกเองจะอาสาไปกันท่าแม่ให้จะคอยหลอกล่อแม่ไปทางอื่นนู่นนี่นั่นให้ ทีนี้ก็เลยเหลือแค่พระอภัยมณีอย่างเดียวเข้าใจแล้วยังตอนนี้พระอภัยมณีก็เลยได้ไปขี่บนหลังของนางเงือกใช่ไหมครับแล้วก็พากันหนีต่อไปโดยที่พ่อกับแม่ก็ได้สั่งเสียนางเงือกไว้แล้วแหละนะครับประมาณนี้แล้วก็นางเงือกเองก็ จำยอมนะครับจำยอมประมาณนี้ไปนะครับจำยอมพาพระอภัยมณีเนี่ยหนีไปต่อนะครับตามคำสั่งของพ่อแล้วก็แม่นะครับ โอเคไหมมาดูคำศัพท์ยากนิดนึงนะครับคำศัพท์ยากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบาทที่สองวรรคหน้านะครับบาทที่สองวรรคหน้าคำว่ามรณา มรณา มรณะแปลว่า อะไรตุยนะครับแปลว่าการตุยหรือว่าการตายนั่นเองนะครับมรณามรณะจริงๆจะมีอีกคำหนึ่งนะที่แปลว่าการตุยนะครับก็คือคำว่ามะตะ มะตะมะตะไม่ใช่มะตะบะนะฮะไม่ต้องหิวตอนเช้าๆนะครับไม่ต้องหิวไม่ใช่มะตะบะนะครับมะตะลูกนี่คำนี้มะตะแปลว่าการตุยหรือการตายด้วยเช่นเดียวกัน จริงๆอ่ะเวลาเขาใช้เนี่ยเราจะคุ้นเคยคำว่าชาตะกับมรณะใช่ไหมชาตะก็คือเกิดมรณะก็คือตายแต่จริงๆเนี่ยตั้งแต่โบราณมาเนี่ยนะ ชาตะเนี่ยเขาจะจับคู่กับคำว่ามะตะนะ จริงๆแต่ว่าพอมาภายหลังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้วยเหตุผลประการใดถึงมาเปลี่ยนเป็นคำว่ามรณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะนี่ก็ให้เป็นความรู้เสริมไปนะครับโอเคนะลูกนะต่อมานะลูกบาทที่สองวรรคหลังนะครับภูวนัย บาทที่สองวรรคหลังนะครับภูวนัยแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรลูกภูวนัยแปลว่าพระมหากษัตริย์ลูก ภูวนัยแปลว่าพระมหากษัตริย์นะครับอย่างที่คุณครูบอกไปพระมหากษัตริย์ในเรื่องไม่ได้หมายถึง บิดาหรือพระราชบิดาของพระอภัยมณีไม่ใช่แต่หมายถึงตัวของพระอภัยมณีที่มีเชื้อสายของกษัตริย์สุนทรภู่ท่านก็เลยให้คำไวยพจน์ในการเรียกแทนพระอภัยมณีให้เป็นแบบเป็นพระมหากษัตริย์ประมาณนี้ นะครับต่อมานะครับต่อมา บาทสุดท้าย บาทสุดท้ายวรรคหลังนะครับคำว่าชนชนชนละนะครับตรงนี้ก็คือแปลว่าสายน้ำหรือว่าแปลว่าน้ำนั่นเองนะครับ โอเคนะ นะครับบาทที่สี่วรรคหลังตรงนี้นะลูกนะเปิดต่อนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ อ่ะมาดูต่อนะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าฝ่ายเงือกน้ำนะคะฝ่ายเงือกหรือนางเงือกเงือกน้ำนั่นแหละนะครับก็แทบที่จะหมดสิ้นกำลังนะครับครั้นจะหยุดพักเนี่ยครับนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ตามเข้ามาใกล้ทุกๆทีนะครับจึงเรียกเงือกที่เป็นลูกสาวก็คือนางเงือกน้อยเนี่ยเข้ามาช่วยพาพระอภัยมณีเนี่ยหนีไปต่อนะครับเงือกสาวนะครับก็มีสีหน้าที่เศร้าสร้อยอย่างมากเป็นกังวลก็คือเป็นกังวลว่าพ่อกับแม่นะครับพ่อเฒ่าเงือกแม่เฒ่าเงือกเนี่ยจะเป็นอันตรายนะครับแล้วก็แต่ว่าก็คือทำไมอย่างที่บอกว่าก็คือจำยอมด้วยเป็นคำสั่งไม่อยากขัดคำสั่งของพ่อกับแม่เนาะเป็นความปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบเอาตัวเองเนี่ยนะครับเข้ามาผลัดต่อจากพ่อนะครับแล้วก็พาพระอภัยมณีเนี่ยหนีไปต่อด้วยความยากลำบากนะครับเดี๋ยวนะเราใกล้ถึงวินาทีที่ ครอบครัวเงือกหรือว่า Family เงือกเนี่ยมีความเสียสละอย่างมากด้วยนะครับโอเคนะทันไหม ทันไหมลูก Strong Strong อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ โอเค น้องฝู น้องฝูเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้ น้องฝูอยู่ไหมลูก น้องฝู
อยู่ครับ
เปิดกล้องสิลูก เปิดกล้องหน่อยสิ โอเคน้องฝูไม่เปิดอ่ะอัญชันลูกวันนี้น้องเอาอัญชันจะ อยากจะให้ลบน้องฝูเท่าไหร่ดี
ให้
อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรนะว่าไงนะ
ให้ชาค่ะ
ให้ชา
ให้ชาตอบ
อ๋อให้นัชชาตอบนัชชา วันนี้อัญชันบอกว่าให้นัชชาเป็นคนตอบ ลบเท่าไหร่ลบน้องฝูสัก20ไหม20เนาะ โอเคนัชชาพยักหน้าแล้วฝูจะกลับมาทันไหมฝูทันไหม
ตามนั้นเลยค่ะครู
อุ้ย
กลับมาแล้ว
ฝูทันโอปป้า โอปป้าวันนี้โอปป้าไม่แบบโอปป้าไม่ดูกองแล้วอ่ะโอปป้าไม่ดูกองแล้ววันนี้โอปป้าเป็นแบบมาแนวแบบ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ เธอกลับกันนะวันหนึ่งเมลมันใส่สีแดงนะวันหนึ่งเธอใส่สีน้ำเงินนะสลับกันนะสองคนนี้นะ โอเคนะครับ วี วันนี้มาผมเปียกจะโอปป้าเลยถ่ายแบบหรือเปล่าเรามีนัดถ่ายแบบหรือเปล่าวันนี้
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
โอ้ยเมื่ออาบน้ำเสร็จแหมรักเรียนดีมากเหมือนบวกให้ก่อนแต่ปิดกล้องลบนะปิดกล้องลบแต่ว่าตอนนี้คือบวกให้ก่อนเห็นว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างนี้มา ต่อนะคะ เขาบอกอะไรต่อเขาบอกว่า สินสมุทรหยุดอยู่ดูนางยักษ์เห็นผิดพักมารดาน่าสงสัย ด้วยเห็นแม่แต่รูปนิมิตไว้ สงสัยใจออกขวางกลางคงคา แล้วร้องถามตามประสาเป็นทารกนี่สัตว์บกหรือสัตว์น้ำดำนักหนา กระโจนโจมโครมครามตามเรามา จะเล่นค่าท่าไรจะใครรู้ ตรงนี้นะครับก็เป็นเธอต้องเข้าใจความเป็นสินสมุทรด้วยนะสินสมุทรไม่ได้ก้าวร้าวนะสินสมุทรไม่ได้แบบว่า ดุด่าบุพการีไม่ใช่นะครับแต่ด้วยความที่สินสมุทรอ่ะ ก็คือรู้แหละว่าแม่เป็นยักษ์แต่ก็คือไม่นึกว่าร่างที่เวลาแม่แปลงเนี่ยจะแบบเป็นแบบนี้ประมาณนี้ด้วยความที่อยู่แต่ในถ้ำแม่ก็แปลงร่างเป็นมิสยูนิเวิร์สนะครับสินสมุทรแลนด์ผีเสื้อสมุทรแลนด์มาโดยตลอดนะครับก็คือไม่เคยที่จะแปลงร่างเป็นใหญ่โตมโหระทึกแบบนี้นะครับจนแบบสินสมุทรเนี้ยก็เลยแบบเอ๊ะนั่นใครนะครับไม่เคยเห็นเลยนู่นนี่นั่นก็เลยร้องถามไปเป็นแบบร้องถามตามประสาเป็นเด็กทารกตรงนี้ไม่ใช่แบบว่าทารกอย่างนี้แต่ทารกนี้หมายถึงแบบเด็กนะครับประมาณนี้ว่าแบบเอ๊ะที่ตามมาเนี่ยตกลงเนี่ย แม่เนี่ยเป็นสัตว์บกหรือเป็นสัตว์น้ำกันแน่ทำไมรูปร่างมันถึงช่างน่ากลัวขนาดนี้มีพละกำลังมากมายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ ตรงนี้คำศัพท์นะครับอ่ะมาดูคำศัพท์ยากแล้วประมาณ2คำนะครับคำที่1นะครับก็คือบาทที่1วรรคหน้าบาทที่1วรรคหลังนะครับบาทที่1วรรคหลังคำว่าพักพักที่มีตอเต่ารอเรือแล้วก็เครื่องหมายไม้ทันตคาตหรือว่าตัวการันนะครับพักตรงนั้นแปลว่า กำลังวงให้ดูเลยพักแปลว่าใบหน้านะครับพักแปลว่าใบหน้านะครับต่อมามารดาไม่ต้องบอกเนาะมารดารู้ว่าแปลว่าอะไรเนาะมารดาแปลว่าพ่อไหมมารดาแปลว่าพ่อไหมเมลพยักหน้าด้วยมารดาแปลว่าพ่อเก่งมากอยากจะส่งดินสอไปจิ้มสักทีหนึ่งนะครับมารดาก็แปลว่าแม่อยู่แล้วอะเนาะต่อมานะครับ ตอนแรกว่าจะเป็นสัก2คำแต่ว่าก็เพิ่มหน่อยแล้วกันเนาะบาทที่2วรรคหลังนะครับคำว่าคงคาคงคาอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแปลว่าสายน้ำนะครับต่อมา บาทที่2วรรคหน้าเมื่อกี้บาทที่2วรรคหลังนะกลับมาวรรคหน้านิดนึงบาทที่2วรรคหน้าคำว่านิมิตนิมิตก็คือจริงๆเนี่ยคำว่านิมิตก็คือแปลว่าความฝันก็ได้นะครับ นิมิตก็คือแปลว่าความฝันก็ได้หรือว่า เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทำไม เห็นแต่รูปที่นิมิตไว้ก็คือประมาณว่าแกล้งเอาไว้แฝงเอาไว้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าสินสมุทรเนี่ยก็ได้หยุดนะครับเป็นแบบส้มหยุดเป็นแม่สิตางนะครับตอนนี้แม่สิตางทำศัลยกรรมแล้วสวยเลิศนะครับสินสมุทรเนี่ยหยุดดูนางผีเสื้อสมุทรนะครับเห็นหน้าตานะครับเอ้ยไม่เหมือนกับแม่เลยท่านคือใคร Who is she นะครับสินสมุทรพูดออกมาแบบนี้ไม่ใช่นะอันนี้ครูพูดเองนะครับก็คือแบบก็เลยสงสัยขึ้นมานะครับว่าเอ้ย why นะครับเพราะเคยเห็นแต่แม่ในแบบนิมิตที่ว่าแบบในรูปนิมิตที่เป็นรูปแปลงกายนู่นนี่นั่นแฝงเอาไว้เป็นหญิงสาว Miss Universe นะครับจึงเข้าไปขวางทางเอาไว้แล้วก็ร้องถามตามประสาเด็กนะครับไม่ใช่ร้องอูแวอูแวนะครับร้องถามตามภาษาเด็กว่า hey hey you นะครับ นี่เป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำกันแน่ทำไมตัวถึงได้ดำเช่นนี้แล้วจะตามมาทำไมเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับเข้าใจไหม นี่คือแบบตามประสาเด็กอะเนาะเราก็อย่าไปถือโทษโกรธว่าสินสมุทรแบบเป็นเด็กก้าวร้าวอะไรอย่างนี้คือสินสมุทรไม่เคยเห็นนะเธอนะฮะประมาณนี้เนาะ เข้าใจไหม คือรู้ว่าแม่เนี่ยเป็นยักษ์แปลงกายจากที่พ่อเล่าจำได้ไหมแต่ว่าทำไมไม่นึกว่าที่ตามมาน่ะนั่นคือแม่ ที่แบบตัวดำทะมึนแล้วก็อย่างนี้นะครับ แต่ในรูปที่เป็นการ์ตูนเนี่ยไม่ ได้วาดดำให้นะเธอนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมีเวลาอีกประมาณ10นาทีนะครับ10 minutes นะครับก็จะหมดอยู่ที่เวลา35ประมาณนั้นอุ้ยวันนี้เขาให้เยอะเนาะ 9:35 ประมาณนี้นะครับน่าจะพอดีนะครับ หมายถึงที่จะหมดเวลานะลูกนะ อ่ะเปิดต่อได้ไหม เปิดต่อนะ โอเคนะครับ เขาบอกว่าฝ่ายนางอสุรีผีเสื้อน้ำได้ยินคำโอรสนึกอดสู เป็นห่วงผัวมัวแลชะแงดูไม่เห็นอยู่ด้วยกันนิฉันใด หรือจวนตัวกลัวเมียไปเสียก่อนหรือซุ่มซ่อนอยู่เกาะละเมาะไหนจำจะปลอบโดยดีแม้นมิไปจึงจะได้จับกุมตะลุมบอนจึงตอบโต้โป้ปดโอรสราชมิใช่ชาติยักษ์มารชาญสมรเจ้าแปลกหรือคือนี่แลมารดอนเมื่อนั่งนอนอยู่ในถ้ำไม่จำแลง นะครับตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยได้ยินคำที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยนะครับพูดมาแบบนั้นเนี่ยก็นึกแบบอดสูคำว่าอดสูก็คือนึกแบบ นึกแบบ ทึ่งอ่ะอึ้งอึ้งเกิมแบบทั้งอึ้งทั้งเศร้าใจว่าแบบไม่นึกว่าคำเหล่านี้จะหลุดออกมาจากปากลูกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองแปลงกายเป็นหญิงสาวแสนสวยลูกก็ชื่นชมมาโดยตลอดประมาณนี้นะครับแต่ว่าทำไมในวรรคต่อไปเนี่ยจะเป็นวรรคที่ทำให้เราเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่านางผีเสื้อสมุทรรักสามีมากกว่าลูกก็คือทำไมลูกอยู่ตรงนี้แต่ใจก็ยังแบบทำไมคือเหมือนกับ จะไปบอกลูกแต่ก็สายตาเนี่ยไม่ได้คุยกับลูกอยู่สายตาเนี่ยตามหาสามีว่าแล้วสามีไปไหนอ่ะก็น่าจะอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นผีพรายบอกมาว่าหนีไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เลยคิดไปต่างๆนานาประมาณนี้นะครับว่าสามีคงหรือว่ากลัวฉันซะก่อนก็เลยหนีไปหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกกับสินสมุทรไปด้วยว่าเจ้าอ่ะไม่ต้องสงสัยแล้วตัวข้านี่แหละที่เจ้าพูดเมื่อกี้นี่แหละคือแม่ของเจ้าเองตอนอยู่ในถ้ำอ่ะแม่ไม่ได้แปลงกายเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูต่อนะ ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรนะครับเมื่อได้ยินเนี่ยลูกถามเช่นนั้นนะครับก็รู้สึกละอายใจบอกแล้วว่าทั้งอึ้งทั้งแบบสะเทือนใจอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มองชะเง้อหาสามีก็คือพระอภัยมณีแต่ก็ไม่เห็นว่าอยู่ด้วยกันนะครับหรือว่าจะกลัวเมียนะครับเลยไปหลบไปซ่อนไปไม่ใช่ไปซ่อนนะครับไปซ่อนนะไปเอกนะไปซ่อนอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะครับก็เลยกะว่าจะตามไปปลอบสักหน่อยคือไม่ได้จะตามไปกินแต่จะตามไปปลอบถ้านางผีเสื้อสมุทรกินพระอภัยมณีแล้วใครจะอยู่กับนางถูกไหมนางไม่ทำร้ายหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านางจะตามไปปลอบว่าเจ้าพี่ไม่ต้องเป็นกังวลนะเจ้าค่ะตัวน้องเนี่ยก็คือจะแปลงกายแค่นอกถ้ำแต่ว่าในถ้ำน้องก็จะแปลงกายเป็นหญิงสาวแสนสวยให้เจ้าพี่อะไรอย่างเงี้ย กะว่าจะตามไปปลอบไปเปลี่ยนใจแต่ก็คือทำไมไม่เห็นนะครับแล้วก็ เลยแบบประมาณว่าถ้าไม่ไปด้วยกันก็มีแบบอีกอารมณ์หนึ่งประมาณว่านางก็เหมือนกับเป็นแบบเป็นไบโพล่าแต่นางก็พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ได้ทำจริงหรอกประมาณเนี้ยก็คือประมาณว่าถ้าไม่ไปด้วยกันนะก็จะจับมาตะลุมบอลอะไรอย่างเงี้ยคำว่าตะลุมบอลก็คือจับมาทำโทษนะครับ นะครับน้องเมลยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับ ทีนี้นะครับก็คือเขาบอกต่อไปว่าแล้วนางเนี่ยก็ตอบโต้กับสินสมุทรไปว่า นี่ไม่ใช่ยักษ์มารที่ไหนเหมือนที่เจ้าว่าแต่นี่นะคือแม่ของเจ้านั่นแหละตอนที่นั่งนอนอยู่ในถ้ำไม่ได้แปลงกายเข้าใจไหมเข้าใจไหมสินสมุทรเข้าใจไหมเมล ไม่เข้าใจทำไมเมลอยากไปอยู่ในถ้ำใช่ไหมได้ เดี๋ยวจะให้เธอไปอยู่ในถ้ำ มาดูต่อ โอเคไหม โอเคไหมลูก Attention please ขณะนี้เวลา 8:29 น.เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีก็จะหมดเวลา Attention please คืออะไรพอครู attention please เสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าที่เป็น background ของน้องนายก็คือตอบโจทย์กันได้ดีมากเป็นแมวกำลังอ้าปากตกใจอยู่นะครับโอเคนะ วุ้นเส้นวุ้นเส้นอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
โอเค มาดูต่อนะครับ น่าจะได้อีกประมาณ2สไลด์โดยประมาณนะครับเขาบอกต่อว่า ออกเดินทางอย่างนี้ต้องนิมิต จึงรูปจึงผิดไปกว่าเก่าเจ้าจึงแหนงไม่ได้อ่านว่าเหนงนะครับนะไม่อ่านว่าเหนงอ่านว่าแหนงนะครับไม่ปิดงำอำพรางอย่าคลางแคลงแม่แกล้งแปลงตัวตามเจ้างามมาไหนพ่อเจ้าเล่าแม่ไม่แลเห็น อย่างหลงเล่นไปจงไปอยู่ในคูหาแต่จากอก6 วันแล้วขวัญตา ขอมารดาอุ้มหน่อยเถิดกลอยใจ นะครับประมาณนี้ก็ใน สไลด์นี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความ ห่วงหาอาลัยอาวรณ์สามีและมีความประมาณว่าเดี๋ยวเธอต้องดูนะว่านางเนี่ยเป็นกลเม็ดเป็นกลยุทธ์ของนางหรือเปล่าที่จะหลอกล่อสินสมุทรเพื่อให้บอกว่าพ่อไปไหนหรือเป็นความรักจริงๆที่มาจากความคิดถึงที่ไม่ได้เห็นหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยหลายวันหรือเปล่านะครับไปดูต่อนะครับ เขาบอกว่า นางผีเสื้อเนี่ยก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยออกเดินทางอย่างนี้เนี่ยก็เลยต้องแปลงกายเข้าใจไหมถ้าตัวเองแปลงเป็นแบบหญิงสาวแสนสวยออกมาเหล่าบรรดาสัตว์นงสัตว์น้ำก็จะแบบไม่ได้ไม่สะเทือนขงไม่สะเทือนขวัญอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นหัวหน้าออกตรวจงานอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ต้องแบบ keep look นิดนึงเข้าใจไหม keep look ของความเป็นแบบยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะครับรูปร่างเนี่ยก็เลยแปลกไปจากเดิมไม่ได้มีแบบไม่ได้มีสิ่งใดเนี่ยปิดบังอำพรางหรอกแม่เนี่ยก็แค่แปลงแกล้งเนี่ยแปลงกายออกมาจริงๆเนี่ยร่างแม่ก็สวยนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถามลูกต่อว่าแล้วพ่อของเจ้าล่ะสินสมุทรอยู่ที่ไหนทำไมแม่เนี่ยถึงไม่เห็นเนี่ยพ่อของเจ้าเลยอย่าเที่ยวออกมาเล่นนอกถ้ำเช่นนี้อีกนะลูกนะแม่เองเนี่ยก็ไม่ได้เจอเจ้ามาตั้ง6 วันแล้วเนี่ยมาให้แม่อุ้มเจ้าหน่อยเถิดลูกรัก นะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน้าที่ 67 นะครับ เรากำลังอยู่ในหน้าที่ 67 แล้วก็กำลังจะขึ้น ย่อหน้าที่ 1 ของหน้าที่ 67 นะครับ ตามทันเนาะ Attention please attention please เมลบอกครูจะ extension อะไรนักหนา อ่ะ มาดูที่สไลด์ต่อไปสไลด์เมื่อกี้ทันไหมลูก ทันไหมลูกทันเนาะ ทันอยู่เนาะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งสไลด์นะครับประมาณนี้น่าจะพอดีกับเวลานะครับเพราะว่าเมื่อกี้ครูบอกไว้ว่ามันน่าจะตัดตอนประมาณ 8:35 โดยประมาณนะครับน่าจะได้สไลด์นี้แล้วก็ ทำความเข้าใจเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูนะครับเขาบอกว่า สินสมุทรฟังเสียงสำเนียงแน่รู้ว่าแม่มั่นคงไม่สงสัย ดูรูปร่างอย่างเปรตสมเพศใจช่างกระไรราศีไม่มีงามกระนี้หรือพระบิดามิน่าหนีทั้งท่วงทีไม่สุภาพทำหยาบหยาม จำจะบอกหลอกลวงหน่วงเนื้อความอย่าให้ตามเข้าไปชิด พระบิดาจึงเสแสร้งแกล้งว่าข้าไม่เชื่อจะฉีกเนื้อกินเล่นเป็นภักษาถ้าเป็นแม่แน่กระนั้นจงกรุณา อย่าตามมามุ่งหมายให้วายปราณอ่ะตรงนี้นะครับสินสมุทรเนี่ยจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าสินสมุทรเนี่ยด้วยความที่สงสัยก็เลยถามออกไปเพราะไม่เคยเห็นแม่ในเวอร์ชันนี้ก็เลยไม่มั่นใจว่าอีนี่เนี่ยเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำกันแน่อาจจะแปลงกายมาเป็นยักษ์จากที่ไหนก็ได้นู่นนี่นั่นก็คือ กำกึ่งคือรู้ตอนที่พ่อเล่าให้ฟังในถ้ำว่าแม่เป็นยักษ์แต่ก็ไม่นึกว่ารูปร่างจะเป็นอย่างนี้นึกออกไหมทีนี้เนี่ยพอได้เห็นแล้วก็พอได้ยินเสียงแม่เนี่ยเกลี้ยกล่อมใช่ไหมเกลี้ยกล่อมว่ามาให้แม่อุ้มสักหน่อยไม่ได้เจอมาตั้ง6วันก็รู้เป็นแน่ว่านี่แหละคือแม่ของฉันฉันจำเสียงได้นู่นนี่นั่นแล้วก็สมุดก็บอกนิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแบบคำที่สุนทรภู่เนี่ยดูเด็ดเผ็ดมัน สินสมุทรบอกว่าเอ๊ะทำไมรูปร่างเนี่ยดูอย่างเปรตจังเลยน่าสมเพชใจยิ่งนักไม่มีสง่าราศีอะไรเลยนะคนนี้นะไม่มีเลยนะแม่เป็นอย่างนี้ไงพ่อก็เลยหนีนะอะไรประมาณนี้นะครับเธอสินสมุทรก็มีความปากร้ายนิดๆนะเหมือนกันนะด้วยความที่อาจจะแบบตกใจเสียขวัญ